Tier ห้า tier ห้า
บอส
เออ
มึงเล่นอีกเกมไหมเนี่ย
ว่า เนี่ยไอ้เหี้ยกูจะจบก่อนหน้านะเพื่อนรอเต็มห้องกูจะไม่เล่นได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่เล่นกูโดนด่าแน่
แล้วประเด็นคือนั่งสเตทอ่ะ
กูรู้แล้วแต่กูอาจจะขอเล่นสักเกมนึง
แม่งเหลือแค่อันเดียวเลย
แต่คือจะไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่ได้เหี้ยเขามารอกันเต็มเลยเติร์ก
ถ้ามึงไม่จบเลยมึงจะจบนาน
กูก็รอ
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะจบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เขากูก็รอเพื่อน
มันจบยากแบบเกม
ไม่ใช่บอสไม่ตั้งใจเล่นก็เห็นอยู่ว่าล่วงคนแรกโดนไถเข้าบ่อไปไม่ตีป้อม
เออบอสไปเล่นในบ่อเขาอ่ะ
ดูเลยดู replay ได้เลยเราดูอยู่
เออ
ล่วงคนแรกเลย
โอ้
ปื้มเป็นพยานแล้ว
ใช่พี่แอฟก็คือพยายามพยายามพยายามดุกดิกแต่ก็คือตุย
กูดูว่า
กูยังเชื่ออัพอยู่นะชั่วโมงหนึ่งมึงก็ยังเก็บขวานไว้อยู่นะ
ยังขี้เรื่องขวานอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีประโยชน์ เงินทุกบาทมีค่า
เพื่อ
ก็
เต๋ออย่าขำดิเพื่อนจะแพ้
ไม่ขำไม่ขำ พวกมึงสแต็กกันมาเยอะแล้วนี่
คืนไปหมดแล้วคืนไป
แพ้กันยาวๆ
แต่เหี้ย
หมดแล้ว
เครื่อง
แต่เหี้ยมึง
กูเครื่องไปอีก
ไปดูโปรไฟล์กูป่ะ
คืนไปหมดแล้วเมื่อเย็น
คือหมดแล้ว
โอ้โห
เอาคืนแล้วเหรอโอ้ไหนขอดูโปรไฟล์หน่อยดิ
คืนหมดแล้ว คือแบบเจอเพื่อนประหลาดมากอะ เย็นบ่ายเนอะเย็นนะ
โอ้โห
ไม่มีตัวแบกไง
ผมขึ้นไปสี่
เมื่อวานจะนั่งมาสามแล้วก็หายหมดเลย
อ่า ดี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  เราขึ้นไปพร้อมกันดิ
เออโดนเวรกรรมตามสนองอะ
เออ